เอาเชื่อใจครับ
มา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 
นี่ก็พอดีอันนั้น
ฮะ
มาบ่
มากินนะ
หนาวเนี่ย เพื่อมันสิจมพวกเขาเขานั่น
ไม่เอาได้ใช่ไหม
เออค่ะ
ไปเอาหน่อยก็ได้ มาเซ็นนะ
นั่งลงนั่งลง แกงตะกระดูก นั่งลงลูกนั่งลง น้ากว้างตัวว่างอ้อมบักละ แน่แน่แน่มันสิพลาด ไปเอามา มันมาเอา
กลับมาล้างมือ
สบายดี
ไปล้างมือก่อนเด็ก
เด็กๆมากินข้าวง่ายน้ำมัน
อาออกมากินข้าวไหมอา
อ่ามานะแม่ข้าว
ๆนั่งลงนั่งลงนั่งลง
เงยนี่
มาสักทีหนึ่งมาใส่กิน
หนึ่งเข่าบ่หลัง ก็กินเลยมาป่ะ
หอหนึ่ง
น่าเอาเด้อ
ให้มัน
อ่ะตัวบ่กินบ่
อืมอืมอืม
บักอามากินพี่กว่า
ร้าน กินน้ำปูมันไปลูกไป น่ะปุ๊บ เช็ดมือไปกิน
เยอะ
เสร็จได้ลูกเสร็จได้ คุณยังไปแล้วมั้ง
เสร็จใส่หำ
มากินน้ำมันลูก โอ้ยฟองฟูไม่เงี้ยเดี๋ยว
<laughs> ยกให้น้องนะ
เอาซาวบ่วงนะฮะ
โอ้ยออกแม่
มามาพี่
ฮะ
แม่ไม่
บ่วง
เออนั่งให้ตัวเออ โอ้อ่ามันมักตอนไหนเนี่ยอ่า
จ้า
กินกิน น่ะในทงนั่นก็ได้บ้วงนั่นพอปะ
อ่า
พอได้กินไหม
ได้ชมได้
ยำมันไหมจ้ะ
มันอยู่
ขวาง
ชม
มาซา
สบายดีเด้อ
เป็นไงอ่ะ สบายดีไหมจ้อย
มากินข้าว
บอกบอก
มาล้ม ลุงค่ะไก่ชูกิน
นะครับ
ไปมาได้คลิปแต่เฮิงมาพี่น้องเลย
ไปครับ
คิดฮอดกล้องมาดงมาดงมาเพิ่มไทย
คือกินกระดูกก้อนฮะ
หอดกล้อง
มาหาหน่อไม้
อ่ะ
มันเล่นบ่หันบักอา กินกิน
เป็นไงอ่ะแซ่บ
มันไป
ยกโป้นะทำมาเซ่
เอาไปเช็ด
มันเป็นเด็ก
มาลูก
ยกโป้แล้วอ่ะ
ๆพาเขามากิน
เอากินไก่เบิดแล้ว
มาป้า
มากัน
เอาหัวไหม
ไม่อยากกินไก่
เอ้า
เดี๋ยวตื่นมัน
มึงในทายกโป้ลูกหลานชายเจ้า
มันซักคิ้วนะนี่
บอกอยู่
บ๊อบยู
ไปมันกินแต่ตีนมันนะ
โอ้มันคักกันเนาะ
มันคัก
ใครมาไป กินก้อย
แกงแกงแกงไก่
แซ่บ
แกงไก่แกงไก่มันเด้อพี่น้องเอ้ย มันกินแกงไก่มัน กินดากมันชอบ
เป็นได้เส้น ที่อยู่ทางล่างนะ
เออ คงบ่ได้เด้เนาะ
มัน
ผมแม่เขา
ไปแค่
อืมเอามา กินพวมนั่น ทีมแกงนี่
อะไรเป็นอ่อนถ้าเป็น
แซ่บ
อืม
ไปได้
อืม
เออ
ว่า
ปวดแท้
เบียดเล็บ
จะปวดเลย หกยูใช่
ครับอยู่
จ้าเป็นแล้วมาตัวกิน
อย่าเบ้าอย่าเบ้า กันบอกไว้ปาก
เนี่ย
แซ่บแซ่บแซ่บ
ยกเบ้า
เฮ็ดได้
เอาขึ้นเถอะ
อืม
ไม่ได้ลงกับเธอแล้ว
ว่าอีกแล้วคงกันหัดให้เก้าให้
บันไม่กินลูก อ่ะ
กิบกัน
เก็บกระเดียบ่
อ่ะ
น่ะ
กินเชอะกิน
โอ้ยเนาะมันโตนะจ๊ะ
แซ่บและแกงใช่ ขึ้นยากแกงอยู่ภายในสิมาแกงต้นนี่กินน้ำ
แกงไก่ใส่หมกต้น
แซ่บแล้วยกที่ลูก
แทบยกโป้นี่ นี่นะนี่
แซ่บยกไปเที่ยว
นี่
แซ่บแซ่บไปเที่ยว
บัก ลุงบอก
แซ่บแซ่บไปเที่ยว
ที่บอกอยู่
ให้มาให้ไป
อืมเออให้ไปแล้วลูกเออเออใช่
แซ่บแซ่บ
ใช่ไหมครับ
เอาเข่า
ปั้นให้ร้านนะแม่เข้านะบักอานะ
มันบอกกิน
กินมาแล้ว
กินมันเบิดใช่ไหม
อ้าวคุณล้มอะไรไหม
อ่ะ
อืม
อ๋อตัวบักอากับตู้ ป้าเงินลูกกินตัวนี้มัน
ชื่อไม่ไหวเหรอ
น่ะที่มันแล้วไปแกงดิ
ตลาดก็
อ่ะป้านั้นลูกบัดนั้นจังเห็น
ตลาดไทยก็
มาเว่ไว้
นี่กินตัวนี้
มันอยากยำก็
มันบ่แซ่บ
มันยาก
มันอยากมันมักแล้ว
มาให้ด้วยกัน
ก้นกุยมันก็ไปแกงมั้ง
ใส่ข้าวกัน
รักแกงน้ำก้นมัน
อืมก้นตุ้ยมก
แกงกระดูกที่แบบลูกพี่วะ
แซ่บเลยน้องเนี่ย เครื่องหนักไม้บัก
อืม
ไข่ต้มข่าไก่
ไม่เสียหยา
ชูกิน
ไม่เสียหยา
เออ มาคนมัน
อืม
แล้วคนมันเลยพี่น้องได้ไหมนี่กะ
อืม
น่าจะพอละ
เออมาคนมัน ได้ได้ได้ก่อนแล้วเด้อเมื่อยละ
อืม
เมื่อนี่บัดได้น้องกลางที่บังอะเยอะ
อ่าเรา เที่ยวมาใส่
เอาออกแน่มัน ผมในมือลูก เห็นไหม
มา
ดูแต่สาวกล้วยแต่สาว
นี่จะ เขา
มาเถอะลูก
ป้าเนอะ
เฮ้
อืม
เฮ้
จะหาแกงตะกระดูกมั้งเนี่ยเอาไหม เป็นไงครับ
มันเผ็ดมา
อ่ะ
แบบอิ่มเลย
เดี๋ยวว่าแล้ว
ฮอดบอกกินตอนนี้ก็ได้
เอาไหมก้อย
มันบ่อนั่นได้ไหม
เพชรนะมาสงสัย
มาจ้อยมั้ง
มันแรงมาก
เจ้า กินได้
เด็กตัวตัวนี้
ใช่
ใกล้มา
ว่า ว่า
อื
<laughs> ใกล้มาใช่สิสามตีน
ม น่า
ดูไป
เดี๋ยว
ฉันเห็นแต่ใกล้เขา
ยาบ่อันเซนนะลูก
อิ่มแล้วบ่ไอ้ บ่อ่ะ เห็นแล้วนะ
ระวังแรงมาทันเนาะมาเจอกิน
อืม
แม่มาทันจะได้มาทันละ
กระตุก
บอกยังไม่แรงกัน
เออ
เดินขาเดียวเถอะ
เลยเลย
ฮะ
เลยเลย
นะใช่
มาน้อย
น้อย
หายตัวไปแล้ว
เขาแกงแล้วเด้
ของกลิ้งกลิ้งนะ
ดูเขาบอกอุ้มมันนี่
เข้าท่าเนาะ
เอาแกงมะนาวลูก
แกงไก่ใส่หมักต้นกลางเว้นเข้าท่าแล้ว
ป้าจะย่าง
ป้า
มา
มันยังหมดยาก
เอามาตักเบิด
ย่าแล้ว
เบิดเลยแก้วนะ ในหม้อนะ กิน ควายแล้วเคยกินข้าวอิ่มก็ใช้ต้มมะ
ไปไป
กล้วยจะกินมากินงับควงแม่
กล้วยกินมั้ย
บ้านน้ำมันเนื้อชาวเขาแล้วกินไม่ดอกนะ
งั้นกันกินนะอ่ะเอากินเลย มันกัดมาได้ แทงก็
สบายดีนะกล้วยสิลงไล่นะ
สบายดี สบายดี
นกมือค่ะ